คืนนั้นเราขับรถกลับจากต่างจังหวัด ดึกมากแล้ว ถนนเส้นเปลี่ยวๆ มืดสนิท มีแค่แสงไฟหน้ารถ จู่ๆ สายตาเราก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มๆริมถนนข้างหน้า เหมือนคนยืนหันหลังให้ พอเข้าใกล้ขึ้น เงาเริ่มชัดขึ้น เป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว ผมยาวระพื้น ยืนนิ่งไม่ไหวติง ใจเริ่มเต้นไม่เป็นส่ำแต่เราก็ชะลอรถลง กะว่าจะขับผ่านไปช้าๆ ไม่สนใจ วินาทีที่รถกำลังจะผ่าน เธอก็หันหน้าช้าๆ มาทางเรา ดวงตาโบกลวง ไม่มีแววตา เท่านั้นแหละ เราเหยียบคันเร่งมิด รีบขับหนีไปให้เร็วที่สุด ไม่เหลียวหลังกลับไปมองอีก ตั้งแต่วันนั้นเราไม่กล้าขับรถกลางคืนเส้นนั้นอีกเลย มันหลอนติดตาจริงๆ ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง